สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Daruwish Waebakar จากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหกเลขที่สิบครับ วันนี้จะมานำเสนอคีตกวีที่มีชื่อว่า วูล์ฟกัง อเมเดอุส โมซาร์ท วูล์ฟกัง อเมเดอุส โมซาร์ทนะครับ เป็นบุตรชายนักแต่งเพลงเยาวชน ผู้ดำรงตำแหน่งในราชสำนักของเมืองซัลซ์บูร์ก และเป็นนักแต่งเพลงคนแรกในประวัติศาสตร์ดนตรีที่มีผลงานโอเปร่าที่ไม่เคยออกจากรายการมาก่อน เขาแสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญในการแสดงโอเปร่าทั้งสามประเภทในสมัยของเขา และชีวิตช่วงแรกและการศึกษาของเขานะครับ วูล์ฟกัง อเมเดอุส โมซาร์ท เป็นบุตรของเป็นบุตรคนสุดท้องจากพี่น้องทั้งหมดเจ็ดคน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก โดยมีพ่อพ่อแม่คือ เลโอโปล โมซาร์ท และอันนามาเรีย โมซาร์ท น่าเสียดายนะครับที่พี่น้องของเขาห้าคนเสียชีวิตตั้งแต่ยังเป็นทารก เหลือเพียงสองคนเท่านั้นที่รอดชีวิตก็คือโมซาร์ทและพี่สาวพี่สาวของเขามาเรียแอนนา พ่อของเขาเป็นนักดนตรี เขาได้รับการแต่งตั้งเป็นนักไวโอลินคนที่สี่ในสถาบันดนตรีของเจ้าชายอาร์ตแห่งซัลซ์บูร์ก เลโอโปลยังเป็นนักแต่งเพลงและมีประสบการณ์ในการสอนมากมาย เมื่อโมซาร์ทเริ่มแต่งเพลงสั้นๆ เมื่ออายุสี่หรือห้าขวบ เขาจะเปิดเพลงให้พ่อฟัง แล้วพ่อของเขาจะเขียนโน้ตให้ โมซาร์ทแต่งซิมโฟนีแรกเมื่ออายุได้แปดขวบ ซึ่งน่าจะเป็นฝีมือของเลโอโปลในตอนแรก พ่อของโมซาร์ทเป็นครูคนเดียวของเขา ไม่เพียงแต่สอนดนตรีเท่านั้น แต่ยังสอนวิชาการและภาษาให้โมซาร์ทด้วย เมื่อพรสวรรค์ของโมซาร์ทชัดเจนขึ้น เลโอโปลจึงตัดสินใจเลิกแต่งเพลง ชีวิตภายหลัง ปีสุดท้ายของชีวิตของโมซาร์ทเป็นช่วงเวลาแห่งผลงานอันยอดเยี่ยม เขาประพันธ์ผลงานต่างๆ เช่น คอนแชร์โตสำหรับคลาริเนต ซิมโฟนีหมายเลข สี่สิบ บันไดเสียงจีไมเนอร์ และเรเควียมในบันไดเสียงดีไมเนอร์ แม้ว่าผลงานเหล่านี้จะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ในช่วงเวลาที่โมซาร์ทเสียชีวิต รูปแบบดนตรีและอิทธิพล รูปแบบดนตรีของโมซาร์ทในโอเปร่าสำหรับผู้ใหญ่ของเขาได้รับการกำหนดโดยข้อกำหนดด้านละครเสมอ โดยให้แน่ใจว่ารายการดนตรีนั้นมาจากละครจิตวิทยาภายในของตัวละคร หรือจากการละครภายนอกของการดำเนินเรื่อง เขาเป็นปรมาจารย์ในด้านการแสดงประสานเสียงและการแสดงปิดท้าย ซึ่งตัวอย่างดังกล่าวพบได้ในโอเปร่าของดาปอนเต้ทุกเรื่อง ขณะเดียวกันเขายังสามารถสำรวจอารมณ์ทางจิตใจของตัวละครผ่านบทเดียวได้เสมอ แม้แต่ในตัวละครตลกที่ดำเนินเรื่องเร็วที่สุด และผมขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ